สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ค่ะเราก็จะมาอัปเดตไอเทม LIMITED UGC ฟรีกันแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นตัวละครตัวเล็กค่ะ เป็นตัวเล็กจิ๋วเลยนะคะทุกคน เขามีชื่อว่า Snow Minion Drawing ค่ะ โดยของฟรีชิ้นนี้เนี่ยข้อมูลนะคะทุกคน เขาบอกค่ะว่าเขาจะแจกนะคะ 15,000 ชิ้นค่ะ เราก็จะแจกนะคะในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องเวลาทุกคน อันนี้เนี่ยพอแปลนะคะจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเนี่ยเขานะคะจะแจกในช่วงประมาณบ่ายค่ะ จนถึงกลางคืนนะคะของเวลาไทยเราค่ะ ซึ่งคนนี้นะคะเวลาเขาจะแจกเนี่ยเขานะคะมักจะลง LINK ITEM ค่ะ เราก็แจกทันทีเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะคะทุกคนยังไม่มี LINK ITEM มานะคะ ก็แนะนำนะคะให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามนะคะทวิตเตอร์ของคนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเขานะคะลง LINK ITEM มาเมื่อไหร่เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยจะแจกทันทีเลยนะคะสำหรับคนที่มาใหม่ค่ะทุกคนแล้วยังไม่รู้นะคะว่าวิธีการรับเนี่ยทำยังไงนะคะ แนะนำค่ะ ให้ทุกคนนะคะดูคลิปนี้ค่ะ แล้วส่วนสำหรับใครนะคะที่เล่นในมือถือเนี่ยก็แนะนำให้ดูคลิปนี้นะคะ แล้วก็อีกเรื่องค่ะทุกคนสำหรับวิธีการดูไอเทม LIMITED UGC ฟรีเนี่ยว่าเขานะคะแจกฟรีไปหมดแล้วหรือยังนะคะ แนะนำให้ดูคลิปนี้ได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับไอเทมอัปเดตค่ะทุกคนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงนะคะก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปค่ะบ๊ายบาย